สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 21:30 น. 0 วินาทีตุ๊ดคุณผู้ชมดูกันอยู่หรือเปล่า งาน Samsung Unpacked แน่ต้องใช้คำว่าสโลแกนเด็ดด้วยนะครับทำให้เราพอเดาได้ว่าจะเปิดตัวรุ่นไหน Get ready to unfold Galaxy Unpacked แม่ทราบเลยว่าการมาถึงใหม่ของ Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Flip 3 5G จะต้องเกิดขึ้นในงานนี้ <laughs> และในที่สุด <laughs> สิ่งที่อยู่ในมือผม Samsung Galaxy Z Fold 2 ก็กำลังจะตกรุ่นลง เพราะของใหม่มาแล้ว ว้าว คุณผู้ชมครับ นี่ถือเป็นการสัมผัสแรกนะครับ ที่ผมได้รับเกียรติมากเลย แบไต๋ได้รับการติดต่อจากไทยซัมซุงนะครับ ส่งสิ่งนี้มา โอ้โห มาในกระเป๋าที่เรียกว่า Security ตึงเลยทีเดียวโทษนะฮะ มันล็อกจริงๆอ่ะ เราจะ unpack กันเนี่ย แต่คุณต้อง unlock ให้พี่ด้วย ทีมงาน Producer Off คุณทราบรหัสไหมเนี่ย
รหัสน่าจะอยู่ที่คุณเบียร์ครับ
ทราบรหัสไหม อ้าว คุณก็ไม่รู้เหรอ
ครับ
อ้าว เบียร์อยู่ในสายไหมฮะ
ครับ
อยู่ใน Discord ด้วยกันนะ
ยังอยู่ค่ะพี่หนุ่ยรหัสนะคะ030ค่ะ
030 โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง030วับวับวับใช่จริงๆด้วย วู้วู้วู้ว้าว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 ฮ่ามาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห ต้องใช้คำว่าเป็น Security ตึงนะครับ จากไทย Samsung Electronics นะครับ ที่เขียน disclaimer มาชัดเจนเลย จะเปิดเผยได้จริงต้อง 21:30 น.ณ ขณะนี้ที่เราเริ่มปล่อยคลิปนะครับ เพราะว่า 11 สิงหา 3 ทุ่มตรงตามเวลาที่พร้อมกันทั่วโลกเนี่ยเขามีการ live streaming นะครับ เพื่อจะ Samsung Unpack กัน ฉะนั้นครั้งนี้เรามี NDA เขาเรียกว่า Non-Disclosure Agreement ข้อตกลงเซ็นสัญญากันไว้เลยนะ ฉะนั้นเรื่องนี้เราเผยแพร่พร้อมกันจริงๆ แต่ณขณะนี้ครับ โอ้โห จับได้ว่ามี 1 2 3 4 ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เปิดตัวในงาน Samsung Unpack ครั้งนี้ และนี่คือ Accessory ต่างๆ ฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดให้หมดนะครับ Unpack ให้ทั่วๆ กับคุณผู้ชมที่กำลังดูแบไต๋อยู่ณขณะนี้กันเลย วู้คุณผู้ชมผมตื่นเต้นมากนะเนี่ยที่มีบรรยากาศนี้ที่บ้าน เดิมเนี่ยซัมซุงจะเชิญแบไต๋ไปงานลึกลับใช่ไหมครับ ในยามค่ำคืนอย่างนี้แหละ แล้วก็ไปสัมผัสก่อนเห็นก่อน แล้วก็เนี่ยเปิดตัวกัน แต่ว่าครั้งนี้เขายกงานลึกลับนั้นไว้ที่บ้านผมเลย ไม่มีใครอื่นเกี่ยวข้อง <laughs> ฉะนั้นขอถ่ายคลิปนี้นะครับ ส่งผ่านให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมๆกันนะครับ 21:30 น.ตามเวลาที่ว่าไว้ใน NDA สิ่งที่ผมเดาก่อนเลยนี่กล่องนี้ต้องเป็น Samsung Galaxy Z Fold 3 5G แน่นอนนะครับ ตัวใหญ่สุดนี้นะครับ แล้วก็นี้ Samsung Galaxy Z Flip 3 5G เหมือนกัน ทั้ง 2 รุ่นจะเป็น 5G ทั้งคู่ นี่ตามที่เขาเขียน 5G ห้อยท้ายไว้ อันนี้ไม่ต้องเดา Samsung Galaxy Buds 2 นะครับ ก็จะเป็นหูฟัง True Wireless ในราคาย่อมเยานะของเขานะครับ นี่ออกมาตัวใหม่ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ Samsung Galaxy Watch 4 แล้วก็จะมี Watch 4 Classic ด้วยที่ตัวหน้าปัดหมุนได้ เดี๋ยวเราแกะลุ้นกัน unpack กันสดๆ เหมือนกันว่าจะเป็นรุ่นไหน แล้วก็ตัว Accessory นะครับ น่าสนใจนะฮะ ได้มา 3 ตัว โอ้โห เอาเรื่องนี้ก่อนเลย ข่าวลือเป็นจริงจ้า S-Pen 4 Edition ในที่สุดนะครับ Samsung Galaxy Z Fold นะก็สามารถที่จะใช้ตัว S-Pen ได้ ก็มาใช้ได้กับ Z Fold 3 นี้ แล้วก็เขียนว่า 4 Edition แปลว่า S Pen ตัวนี้เอาไปใช้กับรุ่นอื่นๆ ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะตัวของมันเอง แต่ที่ผมศึกษาข้อมูลมายังมีปากกาอีกรุ่นออกมาด้วยนะครับ ยังไม่ได้มาในกระเป๋าลับนี้นะครับ เอาเป็นว่า S Pen Pro อันนั้นเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง 4 แล้วก็ใช้ได้ทั้ง Note ที่เคยออกมาก่อนหน้าอย่าง Note 20 หรือแม้กระทั่ง Samsung Galaxy S21 Ultra นะตัวนั้นเนี่ยใช้ปากกาได้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยจะเอาไปใช้ได้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ 4 Edition ก็ใช้ได้เฉพาะกับ Samsung Galaxy Z Fold 3 5G เท่านั้น <laughs> เข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ตัวเคสนะครับน่าสนใจเพราะว่าซิลิโคน cover ตัวนี้มากับ ring หรือวงแหวนนี้ พอ with ring ปั๊บก็แปลว่าพอเราพับ flip ไป เราสามารถจะมีเกี่ยวคล้องนะครับ ถือได้ตามนี้นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็ในขณะที่ Little Flip Cover อันนี้ใช้กับ Z Fold 3 5G ตัวนี้ อ่ะ มาเราเริ่มแกะรุ่นใหญ่กันก่อนเลย Samsung Galaxy Z Fold 3 เอา Z Fold 2 บันทึกไว้เลยนะ โอ้โห ตกรุ่นซะแล้ว โอ้โห จริงจังมาก นี่นี่นี่เขากลัวนะ เขากลัวมาก เขามีซิลิโคนกันมาแบบนี้นะครับ กล้องงดงามจริงๆครับคุณผู้ชม นี่ความรู้สึกแรกนะครับที่ผมได้สัมผัสและเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยเลยนะครับ ว้าว เปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ นี่นะครับ เอาจริงๆ มีความคล้ายเดิม คล้ายเดิมค่อนข้างมาก แต่ว่าแน่นอนแหละสเปคอะไรต่างๆ เดี๋ยวเรามารู้กัน เพราะว่าอัปเดตมาเพิ่มขึ้นเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ดูจากทรง ผมต้องขอเทียบของเดิมก่อน ของเดิมอยู่ไหน นี่ไง ถ่าย 4K อยู่เลยนะครับ ขอปิดเลยนะฮะ นี่ขอปิดเลยแล้วเรามาลองดูกันนะครับ ขอดู feeling ก่อน ปึ๊บ พับดีขึ้น พับแน่นกรึบกว่าเดิมเลย พับนี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในขณะที่บานพับด้านนอกนี้เนี่ยฮะ อ๋อ นี่คุณผู้ชม พอเทียบแบบนี้ถึงรู้ สันบานพับผลิตได้เล็กลงฮะ ฉะนั้นเนี่ยโดยไซส์นะครับ จากเดิมเนี่ยผมจำสเปคได้ 16.7 มิล วัดตามสันนี้ ตอนนี้จะเหลือ 16 มิลถ้วน อ๋อ บานพับเล็กลงนะครับ เอาจริงขนาดจอเท่าเดิมนะครับ ด้านนอกนี่ 6.2 นิ้ว เป็น Gorilla Glass Victus นะครับ ก็เป็นจอแข็ง ส่วนด้านในนี้นะครับ 7.6 นิ้ว อันนี้จะเป็นจอกว้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคก็เรียกว่าเป็น Ultra Thin Glass ใช่ไหมเป็นกระจกอีกแบบ จะไม่ใช่ลักษณะกระจกแข็งแบบด้านนอก แต่เป็นกระจกนุ่มนะครับ ตามสไตล์ของ Fold ที่ต้องพับได้แบบนี้นะครับ ในขณะที่เมื่อพับแล้วนะครับ สันด้านหน้านะฮะ ซึ่งจะเล็กกว่าเนี่ยจะเหลือ 14.4 มิลนะครับ ฉะนั้นในมุมมองเครื่องเอาจริงๆ คล้ายเดิม แต่พอพับแล้ว บางลงได้อีกนะครับเนี่ยความรู้สึก 2 มือผมรู้สึกได้เลยว่ามันบางลงนะครับสิ่งที่ต้องดูกันต่อไปว่าแตกต่างแน่ก็คือเรื่องการใช้ปากกาได้ในรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Samsung Galaxy Z Fold เป็นซีรีส์ของการใช้จอพับ ฉะนั้นเนี่ยปากกาจึงจะต้องออกแบบมาเป็น Fold Edition ด้วยนะครับปากกานี้ไม่ต้องชาร์จนะครับเป็นปากกาไร้ไฟนี่กล่าวคือมันจะไม่ได้ใช้ความสามารถ Air Action ที่เราเคยเห็นจาก S Pen เดิมที่แบบกวาดบนอากาศใช่ไหมครับอันนั้นน่ะเป็นปากกาต้องชาร์จไฟ ซึ่งถ้าอยากจะใช้แบบนั้นก็ต้องใช้ตัว S Pen Pro ซึ่งจะออกมาใช้งานได้ทั้ง 2 แบบนะที่กล่าวไปก็คือบน Fold ก็ได้ แล้วก็บน Note หรือบน S21 Ultra ก็ได้ แต่นั่นก็คือการชาร์จไฟเข้าไป แล้วก็ใช้ตัว Air Action หรือ Gesture เนี่ยได้ แต่ทีนี้ครับปากกาตัวนี้ผมคิดว่าข้อดีที่เขามีมาให้นะครับ เดิมเนี่ยผมใช้ Z Fold 2 มาปีหนึ่งผมเนี่ยใช้ Flex Mode บ่อยนะครับ กล่าวคือนี่ทำการพับตั้งฉากแบบนี้ใช่ไหมพออยู่ในลักษณะ 90 องศาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ดีมากๆ ก็คือเวลาคุณเปิด Zoom เปิดแอปพลิเคชันประชุมทั้งหลายเนี่ย พอมีปากกาปุ๊บจอบนเนี่ยเขาแบ่งอยู่แล้ว อยู่ด้านบนใช่ไหมคุณ short note ได้ คุณพิมพ์ได้แล้วตอนนี้ ต่อไปนี้คุณเขียน short note อะไรลงไปในนี้ได้เลยด้วยลายมือของคุณเอง ผมว่าอันนี้ดีนะก็จะช่วยเพิ่ม productivity การใช้งานมันก็จะดีขึ้นแหละในแง่ของการมีปากกา เพราะว่าเราก็ตั้งคำถามบ่อยนะว่าเอ๊ะทำไมโฟจอตั้งใหญ่แต่ทำไมใช้ปากกาไม่ได้ นี่ในที่สุด Samsung ก็ฟังเสียงผู้บริโภคอย่างพวกเราจริงๆ ปากกาตัวนี้มาดูที่หัวก่อนนะครับ feeling ในการกดลงไปนี่จะต่างจาก S Pen ที่เราเคยรู้จักนะครับนี่คือมันยืดหยุ่นได้ครับกล่าวคือตัวปุ่มด้านบนเนี่ย มันมีการยวบลงไป เพราะว่าทั้งนี้จะต้องรองรับนะครับ การที่เราจะกดลงไปบนจอแบบ foldable ฉะนั้นจอแบบที่เป็นจอนุ่มแบบนี้เนี่ยนุ่มจริงนะอันนี้เพราะว่ามันม้วนได้พับได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากดแรงเกินหรือแม้กระทั่งเด็กมาขีดเขียนเล่น จอต้องไม่เสียหายครับ ฉะนั้นผมเข้าใจแล้วทำไมเขาต้องออกมาเป็น Fold Edition เพื่อที่ทำให้หัวตรงนี้เนี่ยมันยวบลงไปได้นะพอมันยวบลงไปในลักษณะนี้มองพร้อมๆกันนะนี่ฟึบนะฮะนี่เห็นไหมฮะมันก็ช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดกับจอนะครับ อันนี้ดีแล้วก็ยังมีปุ่มกดมานะในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับนี่ปากกาไม่ได้เสียบเข้าไปได้ในเครื่องนะครับ เพราะว่าไม่ใช่โน้ตแต่ปากกานะจะมีตัวซองเคสตรงนี้มานี่นะครับ อันนี้คือซองหนังเลย โอ้ดูดีครับนี่วิธีการใส่ก็สอดไปแบบนี้นะครับ เก็บไว้แยกเก็บต่างหากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแยกขายด้วย <laughs> อันนี้คุณต้องซื้อเป็น accessory เสริมของเขาไปครับ feeling นะครับต้องบอกเลยเหมือนปากกาและเหมือนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันมีซาวครับ คือการเขียนขีดลงไปเนี่ยจะมีเสียงหมดนะฮะ ผมจะให้คุณฟังเสียง นี่เห็นไหมเราขีดอะไรไปจะมีเสียงหมด แล้วก็ติดนิ้วมากๆนะครับ โอ้จัดว่าประทับใจนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยสัมผัสตระกูลโฟมาก่อนเลยนะ ไม่เคยใช้มือถือฝาพับมาก่อนเนี่ย คุณจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ กับความสามารถที่เกิดขึ้นตรงนี้ แม้กระทั่งคุณเคยใช้ Z Fold 1 มาแล้ว คุณก็จะปิ๊งมากกับ Z Fold 3 ส่วน Z Fold 2 ยังคงมีความคล้าย แต่นี่แหละ ความไม่คล้ายซึ่งจะทำให้คุณได้ซื้อใหม่ คือเรื่องของปากกาแน่นอนนะครับ ดีมากๆ คุณผู้ชมครับนี่มาดูเรื่องของกล้องซ่อนนะ ถ้าโดยปกติเราอยู่background ดำเนี่ยเราไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาพยายามพลาง background มา แต่ถ้าเกิดเราเปิด background ขาว สังเกตไหมว่านี่กล้องนี่ฮะ นี่คือกล้องใต้จอนะครับ ในที่สุดเทคโนโลยีนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ โอ้โห กล้องเนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมใช้กล้องหลังถ่ายอยู่ ฉะนั้นอันนี้มันไม่ทำงาน แต่พอเราเปิดกล้องหน้าเมื่อไหร่ ฟับ ดูนี่ฮะ ฟับ เห็นไหมฮะ ดวงไฟมันจะวงมา นี่นะ ฟึบ มา ฟับ เห็นไหม มันจะวึ้งขึ้นมา คือเปิดขึ้นมาให้ แปลกมากครับ เพราะว่าเดิมเราจะไม่เห็น มันเป็นกล้องอยู่ในจุดนี้แหละครับ แต่มันจะพลางไว้ด้วยแสงจากจอ และหลังจากนั้นมันจะทำการดับแสงเฉพาะจุด เพื่อให้กล้องเนี่ยออกมาทำงานได้ โอ้โห เทคโนโลยีนี้ผมต้องชมเลยนะครับ กล้องหน้าตรงนี้นะครับ ความละเอียดไม่มากให้มา 4 ล้านพิกเซล f-stop 1.8 แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้คุณภาพที่ดีกว่าตรงนี้ คุณพับครับ นี่ พอคุณโฟมาปุ๊บ คุณเปิดกล้องหน้าจากกล้องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ 10 ล้านพิกเซล 10 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ถ่ายรูปแชะชัดขึ้นกว่าเดิม นี่ 10 ล้าน f-stop นี้ 2.2 นะครับ ถ่ายแบบ HDR ได้ด้วย นี่นะครับ แต่กล้องไม่ได้มีแค่ 2 ตัวนี้ ยังมีฟับนี่ โอ้โห ต้อง flip ต้องพับหลายรอบ เพราะว่ามือถือพับได้ 1 2 แล้วก็ 3 4 5 ฉะนั้นกล้อง 5 ตัวนะครับ กล้องหลัง 3 ตัวนี้สเปคเท่ากันเลย 12 ล้านพิกเซล โดยที่จะมีความสามารถในการถ่ายกว้าง 0.5 เท่า ถ่าย 1 เท่านะครับ แล้วก็ถ่ายซูม 2 เท่านะครับ ก็จะอยู่ในกล้อง 3 ตัวหลังนี้นะครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของน้ำหนักบ้าง คุณผู้ชม น้ำหนักเนี่ยตัดพิกัดเดิมไปได้ 11 กรัม โอ้ซัมซุงสามารถรีดน้ำหนัก Z Fold 3 นี่ได้จริงนะครับ จาก 282 กรัม เหลือ 271 กรัม อันนี้ถือว่าดีจากรุ่นที่แล้ว แล้วก็ในแง่ของโครงเหล็กที่ใช้นะครับ อันนี้ใช้ Armor Aluminum อันนี้เป็นโครงสร้างเหล็กที่ดีที่สุดในวงการมือถือแล้วล่ะ สีในครั้งนี้มีมา 3 สีด้วยกันที่อยู่ในมือผมนี้เขาเรียกว่า Phantom Green นะครับ เขียวลึกลับ <laughs> แบบปีศาจโอเปร่านี่ แล้วก็มี Phantom Black แล้วก็ Phantom Silver นะทั้งหมด 3 สี แต่ทีนี้ได้ยินมาว่าจะมี Thom Browne Edition ที่เคยออกตอนปีก่อนน่ะแบรนด์แฟชั่นดังจากอเมริกา จะมาในจำนวนจำกัดมาก ๆ เฉพาะมีการจองไว้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวติดตามรายละเอียดอีกที เพราะว่ารุ่นนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เขาหลงไหลในแบรนด์ Thom Browne เขาจะชอบมาก ๆ นะครับ นี่ทุกสีที่มาก็จะมาพร้อมผิว matte แบบนี้นะครับ ก็คือผิวด้านนะด้านลื่นนะครับ โดยที่ไม่มีสติกเกอร์ confidential นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็เป็นหน้าสวย ๆ แบบนี้เลยทีเดียว นี่ CPU ใช้ Snapdragon 888 เบอร์แรงสุดของ Qualcomm เลยโอ้ปรบมือสิครับ แทนรุ่นเดิมที่เป็น 865 plus นะครับ ฉะนั้น CPU ดีขึ้น โอ้โห แล้วคุณผู้ชมดูมิติใหม่จริงๆ ผมดีใจนะที่ในที่สุดเขาทำอะไรแบบนี้ออกมานะ เพราะว่าอันเนี้ยเราถามหามานาน มันเป็น real innovation ดูการแบ่งหน้าจอเลยโห สุดยอดเลยนะ productivity การทำงานดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นจอที่กว้าง Size does matter ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ แล้วก็พับได้แบบนี้นะครับ มาในพิกัดที่slim ลงนะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างโดยง่าย นี่คือ Samsung Galaxy Z Fold 3 5G ครับ อ่ะ มา unbox Z Flip 3 กันต่อเลยดีกว่าแหมข้ามเลข 2 ไปเลย ไม่ยอมมี Flip 2 นะ เพราะว่าเคยมี Flip 5G ออกมาแล้วใช่ไหมฉะนั้นเอาเลขให้คล้ายกันไปเหมือนกับ Fold 3ไอ้เดี๋ยว นี่นาฬิกา อันนี้ Galaxy Watch 4 เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน อู้ ได้ตัวคลาสสิกมาด้วย สุดยอด หน้าจอหมุนได้ครับ นี่ เดี๋ยวกลับมาดูนะ กล่องมาเยอะขอบคุณไทยซัมซุงมาก ๆ นะครับ ที่ให้เกียรติแบไต๋มาก ๆ ว้าว โอ้โห นี่ครับ มีตัวเขาเรียกว่ากันนะกันสินค้าที่จะตกหล่นนะฮะออกมานะครับ ดีมาก ๆ นี่ฮะ สีเราได้มาคือครีม แต่ว่าต้องบอกว่า Samsung Galaxy Flip 3 5G นี้นะครับ มีมาทั้งหมด 4 สีด้วยกัน จะมี Phantom Black ด้วยนะเหมือนกับตัว Z Fold 3 เลย แล้วก็มี Green แล้วก็มี Lavender นี่นะ ฉะนั้นรวมกับสีครีมนี้ 4 สีนะครับ นี่สวยงามมาก ๆ ว้าว จอนอกข่าวลือเป็นจริง จอนอกนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ข้อดีของการมีจอนอกนะครับ ก็คือนี่คุณสามารถจะมา set widget ใช่ไหมนี่ปกติเราเซตจากตรงนี้เราก็เลือกสิว่าเราจะเอาอะไรไปแสดงผลนะครับ นี่สมมุติอันนี้มีข้อมูลมากมายนะ คุณทำได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นบันทึกเสียงนะครับ ควบคุมเพลงนะครับ ถ่ายรูปนะหรือการแจ้งเตือน notification ต่างๆนะครับ คุณก็สามารถที่จะแจ้งเตือนแล้วก็ไปอยู่ที่จอนอกจาก 1.1 นิ้วกลายเป็น 1.9 นี่ขยายผลมาเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันละเอียดอีกทีนะเพื่อจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้อีก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โดยความสามารถล่าสุดตอนนี้ กระจกจอ Gorilla Glass Victus เอาด้านนอกก่อนนะครับ แล้วก็ตัวโครงของเครื่องนะครับ ใช้วัสดุเดียวกันกับตัวพี่เลย Z Fold 3 Galaxy Z Flip 3 ใช้ Armor Aluminum นะครับ เป็นตัวโครง ซึ่งถือว่าเป็นโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในวงการมือถือณขณะนี้นะครับ ในขณะที่มาตรฐานการทนน้ำนะเขาใช้คำนี้นะ ไม่กันน้ำนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าไปจุ่มได้นะ เป็น IPX8 ก็สามารถจะกันน้ำกันฝุ่นใช่ไหมกันการโดนแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะ ไม่ได้ไปแช่อดทนไว้เป็นเวลานานนะครับ ฉะนั้นโดยภาพการใช้งานนะ ผมถือว่ากระชับมือขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะว่าในแง่ของจอที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับ และโดยเฉพาะนี่2กล้องหน้าตรงนี้นะ เอาจริงๆมันคือกล้องหลังนะ มันคือกล้องด้านหลังนะ แต่ว่าพอปิดมาปุ๊บมาอยู่ในตำแหน่งหน้าแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราดูรูปลักษณ์กันก่อน ผมคิดว่าสวยขึ้นเยอะนะครับ โดยเฉพาะสีครีมนี้นะครับ คุณผู้หญิง น่าจะชื่นชอบกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ จอที่เห็นชัดแบบนี้นะครับ เป็นจอ 120 Hz นะครับ ก็เป็น Adaptive Mode ด้วย ความหมายคือว่าถ้าไม่ได้ใช้ภาพเคลื่อนไหวมากๆเนี่ย มันก็จะลด refresh rate ลง เพื่อจะหวังใจประหยัดแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องดี แต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพอมันเป็นการ fold หรือการพับ flip แบบนี้ มันทำงานแบบ flex mode ฮะ Flex Mode นี่ดีจริงๆนะ คุณจะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำ Night Mode ได้ เพราะว่าเวลาคุณตั้งแบบ stable แบบนี้เนี่ย คุณเปิดหน้ากล้องนานๆได้ เก็บภาพแสงยามค่ำคืนต่างๆได้นะครับ โอ้ถือว่าดีมากๆ อันนี้ 12 ล้านนะครับทั้งคู่นะครับ ในขณะที่กล้องหน้าก็ไม่ด้อยนะ 10 ล้านนะครับ นี่ไซส์จอนะครับ เป็นจอไซส์ 6.7 นิ้วนี่นะครับ ก็ถือว่าวัดมุมทะแยงนะ ค่อนข้างสวยงาม ยาวกว่าปกติแหละ เอาจริงๆ เวลาดูหนังสไตล์เหมือนหนัง anamorphic widescreen 21:9 นี่ผมว่ามันมากๆนะ ดูทรงแล้วผมว่าขายดีแน่นอน ขนาดกระทัดรัดแบบนี้ แต่ให้ความจุมาจุใจนะ 128 กิกหรือ 256 กิกให้เลือก โดย RAM 8 กิกเท่ากันนะ ทั้ง 2 รุ่นความจุ ทีนี้ตัว CPU ฮะ โอ้โห อันนี้ขอกราบซัมซุงเลยว่าตัดสินใจถูกมาก ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้อง ตัวพี่ Snapdragon 888 ตัวน้องก็ Snapdragon 888 เหมือนกันจ้า เพราะจะใช้ 5G นี่ CPU เบอร์เดียวกันเลย อ้าว ฟันธงขายดีแน่นอน อ้าว ไว้ตรงนี้ต่อ นี่ ผมพลิกไว้แบบนี้เลยนะ นี่นะ เป็นมือถือที่ unfold เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สามารถที่จะ unpack กันได้ในวันนี้ พร้อมกับงานที่สตรีมมิ่งกันระดับโลกเลยทีเดียว อ้าว มาดูกันต่อ มากันที่ Galaxy Buds 2โอ้โห นี่ใหม่มากนะนี่ QR code หลุดออกมาเลยนี่นะครับฟับนี่นะครับ อันนี้ตัวกล่องอุปกรณ์สายชาร์จนี่ให้มานะครับนี่อ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูกัน Galaxy Buds 2 นะครับนี่มีความเป็นแบบไหน ว้าว In Ear ครับนี่หูฟังแนว In Ear นะครับ เสียบทะลวงเข้าไปในหูเลย เพราะว่าอันนี้ confirm เรื่อง Active Noise Cancelling ANC 98% ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยเนี่ย โอ้โห มัน hook เข้าไปในรูหูเลยนะครับ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้อย่างน่าทึ่ง แต่ทีนี้เรายังไม่ test เสียงกันนะ เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่เราได้มา อันนี้เป็นสีดำนะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ย4สี ยังจะมีสีขาวซึ่งแบบเดียวกับเคสนะครับ แล้วก็จะมีสี olive แล้วก็จะมีสี ลาเวนเดอร์อีกอันหนึ่งนะ สีก็จะออกแนวแบบทุ่งลาเวนเดอร์หน่อยนะ สดใสนะ กับ olive เนี่ยเขียวใช่ไหม คือจากเดิมเนี่ยเราเคยมองว่า Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยเหมือนเม็ดถั่วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยผมบอกเลยมันเหมือนเม็ดมะกอก เขาเลยมีสี olive ด้วยไง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสีใด เคสข้างนอกจะเป็นสีขาวเสมอนะครับ นี่อันนี้เป็นวิธีคิดของการดีไซน์งานครั้งนี้นะครับ อ่ะ มาดูสเปคกันหน่อย Sound by AKG อีกครั้งของ Co-Engineer ความร่วมมือกันกับแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำนะครับ แล้วก็ตัวแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมีอยู่ 2 จุดก็คือมี Woofer แล้วก็มี Tweeter ฉะนั้นเสียงแหลมเสียงเบสนะครับก็จะอยู่ในตัวนี้เลย โดยที่ไมค์มี 3 ตัวฮะ จะอยู่ข้างใน 1 ตัวข้างนอกอีก 2 ตัว นะทำหน้าที่ในการตัดเสียงรบกวนนั่นแหละ เอาเป็นว่ามี voice pickup unit เรียกว่า VPU ทำให้เสียงชัดเจนขึ้น แล้วก็มี DNN เขาเรียกว่า Deep Neural Network ตัดเสียงรบกวนได้ดีขึ้น หูฟังตัวเล็กนี้ถือว่าเล็กสุดของ Samsung นะครับ ขนาดเล็กแล้วก็เบากว่ารุ่นที่แล้ว ใช้งานต่อเนื่องได้ 5 ชั่วโมง แต่กลับมาที่เคสชาร์จแล้ว ชาร์จต่อเนื่องได้อีก 4 ครั้งก็กลายไปแล้ว 20 ชั่วโมงเลยทีเดียว โอ้โห จัดใหญ่จัดเต็ม สุดท้ายแน่นอนรอมานานแล้วห่มผ้ารออยู่ในกล่องนะครับ นี่คือ Samsung Galaxy Watch 4 และก็ต้องย้ำว่าเป็นแบบคลาสสิกด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ส่งรุ่นคลาสสิกมานะครับ หน้าปัดหมุนได้แบบนี้นะครับ ผมดีใจเหลือเกินนะครับ นอกจากหน้าปัดกลมหมุนได้แล้ว ในที่สุด Samsung ก็เลือกใช้ Google Wear OS นะพักดี Google แล้วนะรอบนี้จากเดิมใช้ Tizen ใช่ไหมเป็น OS ของตัวเองนะครับ ก็ต้องยอมรับความน่าสนใจนะครับของครั้งนี้นะครับว่าเป็นการใช้ Body Composition ก็คือวัดไขมันวัดดัชนีมวลกายได้ ความแม่นยำนี่เขาใช้คำว่า 98% แล้วก็ใช้เวลาตรวจเช็ค 15 วินาทีนะครับ เอามือ 2 นิ้วแตะใช่ไหมตรงตัวเซ็นเซอร์นี้ แล้วก็ขาเนี่ยยืนอยู่บนพื้นพิภพนะยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยนะแล้วก็ใช้เวลาสัก 15 วินาที วัดดัชนีมวลกายได้ วัดค่าไขมันได้ โอ้โหก็เรียก body composition อันนี้น่าทึ่งนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ก็ 98% สำหรับความแม่นยำครับ นี่ welcome มาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปใช้งานกันนะครับ นี่เอาเป็นว่าเราเป็นรีวิวด่วน ผมจะยังไม่ได้เซตอะไรมากมายนักนะครับ เดี๋ยวดูรีวิวละเอียดกันอีกที แต่ว่าที่ผมชอบก็คือสายด้านในคือยาง แต่ด้านนอกคือหนัง โอ้โห เข้าท่า ขอบคุณที่คิดสิ่งนี้นะครับ เหมือนแปะกันมาเป็น cosmetic ให้รู้สึกว่าเวลาใส่ไปร่วมงานหรือออกนอกเนี่ยมันดูมีมูลค่านะ มันดูดีเมื่อเป็นหนังอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าข้างในนี่เป็นงานยางนะครับ ซึ่งก็จะช่วยซับเหงื่อซับอะไรต่างๆ ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มีเรื่องของ Optical Heart Rate Sensor PPG แล้วก็ ECG อันลือลั่น ECG นี่ก็คือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ยังทางการแพทย์เนี่ยยังมีเทคนิคหนึ่งเรียกว่า BIA อันนี้ก็ตรวจได้นะครับ ส่วนเรื่องการตรวจเสียงกรน อันนี้ทำได้ด้วย ปกติเนี่ยเวลาจะ test ว่าเราเขาเรียกว่าระหว่างนอนเนี่ยแล้วเราหยุดหายใจกี่ครั้งเนี่ยปกติต้องไปเข้าเครื่องอะไรใหญ่โตเลยนะครับ อันนี้มีมาให้ในเบื้องต้นนะเช็คคุณภาพการนอนได้ อันนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะ ในขณะที่ไซส์ของหน้าจอหน้าปัดนะครับ ถ้าเป็น Galaxy Watch 4 เฉยๆเนี่ยจะมีขนาด 40 กับ 44 มิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น Galaxy Watch 4 Classic จะจัดที่ 42 และ 46 มิลลิเมตรนะครับ ก็ขนาดหน้าปัดก็แล้วแต่ชอบนะครับ ว่าจะใหญ่หรือจะเล็กนะ ก็เหมาะกับ man size กับ lady size ใช่ไหมสุภาพสตรีก็อาจจะใส่เล็กหน่อย กระทัดรัดน่ารักดีนะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงาน Samsung Unpacked นะที่ใช้คำว่าเป็น Unfold Your World ในครั้งนี้ดีใจครับ Samsung จัดสิ่งนี้มาให้แบไต๋และแฟน ๆ ได้สัมผัสก่อนใครกับ Samsung Galaxy Z Fold 3 และ Samsung Galaxy Z Flip 3 ทั้งคู่คือ 5G แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับ Galaxy Watch 4 Watch 4 Classic และก็รวมไปถึง Galaxy Buds2 ด้วยนะครับ และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญในการเปิดราคา <laughs> รีวิวนี้คงไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่พูดราคา ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ไม่ใช่รีวิวฉบับเต็ม แต่เป็นแรกสัมผัสเท่านั้น ผมจะบอกคุณว่าเมื่อ3ทุ่มที่ผ่านมานี้ดำเนินรายการมาเรื่อยๆ เรารู้ราคาแล้วครับ Samsung Galaxy Z Fold 3 วางจำหน่ายในไทยที่ราคา 57,900 บาท แต่โอ้โห 58,000 มีทอน นี่คือขนาด 256 กิกนะครับ แต่ถ้าคุณไปสุดทาง 512 กิก ก็จัดไปที่ 61,900 บาท โอ้โห 62,000 มีทอน มี 3 สีนะครับ ดำ Phantom Black เขียว Phantom Green และเงิน Phantom Silver และ Samsung Galaxy Z Flip 3 วางจำหน่ายในราคา 34,900 บาท แต่สำหรับ 128 กิกนะครับ และ 36,900 บาทสำหรับ 256 กิก มา 4 สีสุดโมเดิร์น ครีม เขียว ม่วงลาเวนเดอร์ และดำ Phantom Black นี่คือสิ่งที่เราเผยแพร่ได้ณขณะนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราแบไต๋กันด่วนในค่ำคืนแห่งการ Unpack วู้